ครับที่ประชุมครับจะมีการหารือก่อนตามข้อบังคับข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับขอเชิญสมาชิกท่านแรกเลยครับท่านธิติกันทิติพฤติกุลครับ
ครับ เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรผมธิติกันทิติพฤทธิกุลผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสามอำเภอถลางตำบลกระทูพรรคก้าวไกล วันนี้ผมมีเรื่องมาปรึกษาหารือท่านประธานดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่งพี่น้องชาวคอเอนขอสไลด์ขึ้นนะครับ เรื่องที่หนึ่งพี่น้องชาวคอเอนขอท่าเรือชุมชนบริเวณชุมชนท่าต้นโดบ้านคอเอนหมู่สองตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นชุมชนริมชายฝั่งประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านเพื่อความสะดวกในการประกอบอาชีพการคมนาคมทางน้ำและการจอดเรือประมงฝากให้กรมเจ้าท่าและทางอบตไม้ขาวดำเนินการสร้างท่าเรือชุมชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องบ้านคอเอนด้วยครับเรื่องที่สองรถบรรทุกขนมูลดินจากสนามบินนานาชาติจังหวัดภูเก็ตไปถมที่ดินของเอกชนไม่มีผ้าใบคลุมส่งผลให้ฝุ่นจากดินที่บรรทุกฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณกระทบต่อผู้ใช้ทางที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวที่มีผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุจำนวนมากรวมถึงการขับรถบรรทุกโดยประมาทฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรบ่อยครั้งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกวดขันดำเนินการตามกฎหมายด้วยครับเรื่องที่สามบริเวณหาดท่าหลาตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตปัจจุบันไม่มีความชัดเจนเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินบ้างก็ว่าเป็นทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์บ้างก็ว่าเป็นที่ดินของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฝากไปยังกรมที่ดินเร่งรังวัดให้กับเทศบาลตำบลป่าคลอกเพื่อที่จะได้ขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่ในการปรับปรุงสภาพพื้นที่และสาธารณูปโภคต่างๆเพื่อพัฒนาพื้นที่เป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดภูเก็ตทั้งนี้ให้ทางจังหวัดภูเก็ตปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำบริเวณหาดท่าหลาด้วยครับเรื่องที่สี่ปัจจุบันการจราจรในจังหวัดภูเก็ตติดขัดมากโดยเฉพาะถนนเทพกษัตรีหรือทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง ซึ่งเป็นถนนสายหลักฝากไปยังกระทรวงคมนาคมเร่งเชื่อมต่อถนนในหลายๆจุดเพื่อความคล่องตัวทางจราจรโดยให้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนชาวภูเก็ตเพื่อได้รับฟังข้อมูลและนำไปดำเนินการต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาและประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศทุกท่าน ดิฉันพิมพ์การกิรติวิราปกรณ์ผู้แทนราษฎรจากเขตคลองสามวาพรรคก้าวไกลค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ ท่านประธานคะ นั่นคือรูปของบรรดาแรงงานพลัดถิ่นในเขตของดิฉันค่ะ อยู่ในบริเวณโซนสุเหร่าคลองหนึ่งหรืออีกชื่อก็คือย่านกีบหมู ส่วนหนึ่งของปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณนี้ ซึ่งแก้ไม่หาย นอกจากเรื่องของโครงสร้างถนนก็คือการที่นายจ้างมาจอดรถ เพื่อเจรจาว่าจ้างหรือรับส่งแรงงาน แรงงานเหล่านี้นะคะ ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายกับการรอคอยงานที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือไม่ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้พวกเขายิ่งไม่มีทางเลือกหางานยากขึ้นเรื่อยๆที่เป็นแรงงานข้ามชาติก็ถูกเอารัดเอาเปรียบโดนเรียกส่วยส่วนคนพื้นที่ก็เหนื่อยหน่ายกับปัญหาของการจราจรและปัญหาเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสไลด์นี้นะคะชายคนนี้คือหนึ่งในแรงงานพลัดถิ่น แล้วก็เป็นคนไร้บ้าน เมื่อเขาไม่ได้รับการว่าจ้างงานนะคะเขาก็ต้องเดินหาทางประทังชีวิตเท่าที่เขาจะทำได้ด้วยการลงไปในบึงน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติในเขตคลองสามวาเพื่อจะเก็บฝักบัวมาขายประทังชีวิตต่อไปดิฉันจึงขอใช้พื้นที่นี้นะคะปรึกษาหารือผ่านรัฐสภาทรงเกียรติไปยังทางกระทรวงแรงงานให้เร่งแก้ไขปัญหาแรงงานพลัดถิ่นแล้วก็แรงงานข้ามชาติในเขตของดิฉันอย่างจริงจังและรอบคอบด้วยการช่วยพัฒนาทักษะแรงงานสร้างกลไกสนับสนุนให้พวกเขามีทางเลือกในชีวิตปราบปรามเรื่องการค้ามนุษย์และเอาเปรียบแรงงานให้จริงจังรวมถึงการจัดการลงทะเบียนแรงงานข้ามชาติถูกกฎหมายและมีประสิทธิภาพเพราะหน่วยงานท้องถิ่นจะแก้ไขได้ก็ในเรื่องของการปรับปรุงถนนเท่านั้นแต่ปัญหาที่ฝังรากลึกไปกว่านั้นอยู่ในอำนาจของรัฐบาลและนี่คือปัญหาแรงงานที่ไม่เคยมีการเข้ามาดูแลส่งเสริมพัฒนาสวัสดิภาพของพวกเขาอย่างจริงจังปล่อยให้พวกเขานะคะติดกับดักความยากจนอยู่ที่นี่และไม่มีทางที่จะกลับบ้านเกิดได้เลยท่านประธานคะดิฉันเชื่อว่าหากทางกระทรวงแรงงานเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ทำงานร่วมกับดิฉันซึ่งเป็นสสเขตและขยายผลไปยังพื้นที่อื่นของประเทศต่อไปดิฉันมั่นใจว่าไม่ใช่แค่เพียงคุณภาพชีวิตของคนคลองสามวาจะดีขึ้นแต่คุณภาพชีวิตของแรงงานทั้งประเทศและความมั่นคงทางแรงงานของประเทศก็จะดีขึ้นตามลำดับไปด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านสกลสุนทรวานิชกิจครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสกลสุนทรวณิชกิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขตสี่จากพรรคก้าวไกลวันนี้ขอปรึกษาหารือท่านประธานสภาจำนวนสามเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอคลองหลวงแจ้งขอดับไฟล่าช้าทำหมู่บ้านเดือดร้อนโดยเฉพาะประชาชนในหมู่บ้านอินดี้วิลาจิโอตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบจากการดับไฟในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเบื้องต้นทราบว่าการไฟฟ้าขอดับไฟเพื่อให้เทศบาลเมืองคลองหลวงตอกเสาเข็มสร้างกำแพงกั้นน้ำวอนสองหน่วยงานช่วยชี้แจงว่าเหตุใดประกาศออกตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ประชาชนได้รับหนังสือแจ้งก่อนวันดำเนินงานเพียง หนึ่งถึงสอง วันและขอร้องไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้กำชับหน่วยงานในสังกัดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ทั้งออนไลน์และออฟไลน์โดยผมขอเสนอให้แจ้งเตือนล่วงหน้าไม่น้อยกว่าเจ็ดวันทำการเพื่อให้ประชาชนสามารถเตรียมตัวตลอดจนเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบครับเรื่องที่สองปัญหาซ้ำซากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมากคือแท็กซี่รังสิตบริเวณใต้ทางยกระดับใกล้เมเจอร์รังสิตไม่กดมิเตอร์โกงราคากีดขวางการจราจรแจ้งไปยังสำนักงานขนส่งปทุมธานีเทศบาลนครรังสิตแขวงทางหลวงปทุมธานีสภ.ประตูน้ำจุฬาหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นครับล่าสุดมีผู้โดยสารถูกเรียกเก็บเงิน สองพันสี่ร้อย บาท กักขังไม่ให้ลงจากรถและข่มขู่ถ้าไม่ให้จะทำร้ายร่างกายสุดท้ายต้องยืมหัวหน้างานมาจ่ายจึงขอฝากไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อกู้ภาพลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีครับเรื่องสุดท้ายปัญหาภายในหน่วยงานเทศบาลแต่ประชาชนกลับเป็นผู้รับกรรมครับ ถนนทางเข้าพื้นที่ตำบลคลองสามในช่วงเทศบาลนครรังสิตมีปัญหาไฟส่องสว่างที่ดับหลายดวงปิดกั้นทัศนวิสัยและพื้นถนนไม่เรียบขรุขระรถที่วิ่งสัญจรไปมาด้วยความเร็วสูงมักประสบอุบัติเหตุ ทราบว่าเทศบาลนครรังสิตมีการเสนอของงบประมาณดำเนินโครงการไปแล้วแต่ไม่ผ่านด้วยปัญหาภายในวอนหน่วยงานโปรดเห็นใจประชาชนและขอฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยช่วยสนับสนุนปรับปรุงแก้ไขอุดหนุนโครงการและคลี่คลายปัญหาดังกล่าวครับขอบคุณครับ
ครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันนิตยามีศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตห้าพรรคก้าวไกลขอสไลด์ขึ้นด้วยนะคะท่านประธานคะภาพที่จะเห็นต่อไปอะค่ะเป็นคลองส่งน้ำคลองระบายน้ำจากสนามบินสุวรรณภูมิลงสู่อ่าวไทยมีความยาวประมาณสิบหกกิโลเมตรมีถนนสองฟากฝั่งแนวคลองนะคะคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิอยู่ในความดูแลของกรมชลประทานแต่บริเวณถนนทั้งสองฟากฝั่งเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของอบจ.จังหวัดสมุทรปราการค่ะดิฉันขอฝากท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานเข้ามาดูแลพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบด้วยนะคะสองข้างทางเต็มไปด้วยขยะแท่งปูนบาริเออร์หากรถเสียหลักลงข้างทางไปนะคะแทนที่จะเจ็บเล็กน้อยหรือเสียหายเพียงเล็กน้อยแต่อาจจะต้องสังเวยชีวิตเลยก็ไม่เกินจริงนะคะท่านประธานก่อนหน้านี้มีประชาชนต้องเสียชีวิตมาแล้วถึงสองศพจากแท่นปูนบาริเออร์เหล่านี้นะคะรวมถึงตลิ่งทั้งสองฝั่งของคลองนะคะยังมีพงหญ้าที่รกสูงไม่ได้รับการดูแลจนหลายๆครั้งได้กลายเป็นแหล่งอาชญากรรมได้นะคะที่ผ่านมาชาวบ้านอดรนทนไม่ได้ก็ต้องจุดไฟเผาเองถ้ายังปล่อยให้ชาวบ้านต้องแก้ปัญหาเองแบบนี้นะคะสมุทรปราการคงหนีไม่พ้นเมืองที่มีค่า พี เอ็ม สูงเป็นอันดับต้นๆแน่ๆเลยค่ะ อันที่จริงแล้วทั้งสองฝากฝั่งที่กรมชลประทานกันพื้นที่ไว้สามารถพัฒนาให้เป็นประโยชน์ได้มากกว่านี้นะคะกว่าการปล่อยให้ยากขึ้นเฉยๆด้วยซ้ำยังไงก็ขอฝากกรมชลประทาน ไปคิดต่อด้วยนะคะว่าควรที่จะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์มากกว่านี้นะคะและขอฝากท่านประธานผ่านไปยังอบจ.สมุทรปราการอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีความรับผิดชอบในพื้นถนนนะคะว่าหลายปีแล้วที่โครงการปรับปรุงพื้นถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเนี่ยอนุมัติมาแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จในจุดที่อับสายตาก็ไม่มีไฟส่องสว่างซะแบบนั้นนะคะและเรื่องสุดท้ายที่พี่น้องประชาชนตำบลราชาเทวะฝากคำถามถึงปปชนะคะว่าคดีเสาไฟกินรีไปถึงไหนแล้วดิฉันขอฝากท่านประธานผ่านไปยังปปชด้วยนะคะและขอความกรุณาปปชช่วยตอบคำถามนี้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วย เพราะตอนนี้เสาไฟกินรีก็ยังมีการติดตั้งอยู่อีกทั้งๆที่ไม่มีที่จะติดแล้วก็ยังจะติดอยู่อย่างนั้นนะคะขอบคุณค่ะ
ครับเชิญท่านคำพองเทพาคำครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมคำพองเทพาคำผู้แทนราษฎร ชื่อชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคอีสานครับคุณพ่อประเสริฐธนาสนและชาวบ้านดอนงิ้วอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีที่มีอาชีพประมงพื้นบ้านในแหล่งน้ำกุดปลาขาวกุดสีมังคลากุดบ้านนะครับขอให้กรมประมงได้ผ่อนปลนให้ชาวบ้านได้ทำมาหากินในแหล่งน้ำด้วยนะครับเพราะเป็นอาชีพดั้งเดิมการจับปลาก็มันคือค่า ข้าวสารค่าน้ำค่าไฟเรือนชานบ้านช่องอะไรต่างๆนี่ได้จากการประกอบอาชีพประมงนะครับขอจับสักเดือนธันวาถึงมีนาได้หรือไม่นะครับให้ชาวบ้านได้มีที่ยืนยังชีพด้วยนะครับคุณองค์การชัยบุตรผู้แทนราษฎรได้รับร้องเรียนจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเส้นทางรถไฟบ้านไผ่นครพนมว่าค่าชดเชยการเวนคืนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับอย่างนายดำรงอุทามาศเนี่ยราคาประเมินสี่ล้านได้เพียงสองล้านนะครับก็เขาจะต้องออกจากที่ดินตลอดชีพนะครับตลอดชีวิตตลอดชาติเนี่ยก็ให้ราคาใกล้เคียงกับราคาประเมินด้วยนะครับ ชาวพี่น้องชาวเขาคอกอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับร้องเรียนคัดค้านการสำรวจออกสัมปทานบัตรสัมปทานบัตรนะครับขุดแร่หินที่เขาคอกซึ่งเมื่อก่อนเป็นป่าชุมชนพี่น้องเคยได้ใช้ประโยชน์นะครับในการทำมาหากินแต่ตอนนี้นะครับคืนให้กรมป่าไม้แล้วนะครับก็จะให้ในทุนไประเบิดหินเขากระโดงก็ไปแล้วเขาอังคารก็กำลังจะขุดนะครับเขาคอกจะขุดอีกนะครับชาวบ้านคัดค้านมาตลอดแต่ไม่มีใครให้ความสนใจครับ ทรัพยากรชายฝั่งทะเลตรังนะครับตอนนี้เสียหายอย่างหนักเลยนะครับนะครับปลาพยูนก็เกยตื้นตายนะครับแต่เป็นแต่เงียบนะครับตอนนี้ก็ทางกรมอุทยานก็มีเฉพาะเรื่องของการหารายได้จากนักท่องเที่ยวนะครับแต่ไม่สนใจเรื่องของการความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งทรัพยากรธรรมชาตินะครับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองอุบลนะครับพี่น้องบอกว่าให้ขอให้มีการสร้าง นะครับทางยกระดับจากวารินไปอุบลจากอุบลไปวารินนะครับเพื่อที่จะไม่เสี่ยงนั่งรถทหารนะครับในช่วงน้ำท่วมนะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ถนนเส้นโนนดินแดงประคำนะครับละหารทรายนางรองบุรีรัมย์ชำรุดอย่างหนักนะครับชาวอีสาน หลังจากปีใหม่เขาบอกว่าให้ท่านประธานไปดูแลด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมขอหารือท่านประธานนะครับในประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องคนดอนเมืองประเด็นดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกครับท่านประธานครับที่หมู่บ้านพี่พรพงษ์หนึ่งนะครับทางเข้าหมู่บ้านนะครับปากซอยวิภาวดีสี่สิบเอ็ดนะครับป้ายหายไปนะครับทำให้เวลาพี่น้องสัญจรเนี่ยเกิดความสับสนขับเลยซอยบ้างนะครับกลางคืนก็มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ทางกลับรถก็ไกลนะครับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลด้วยนะครับประเด็นที่สองครับท่านประธานวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาครับกสมก.เพิ่งมีการประกาศเปลี่ยนเลขสายรถ โดยสารประจำทาง สามสิบหก สาย ซึ่งทำให้เกิดความสับสนในเลขโดยสารนะครับแล้วก็สับสนในเส้นทางเดินรถนะครับแทนที่ขสมกเนี่ยจะใช้เลขที่จำง่ายนะครับแต่ว่าเจอฟอนต์ที่เล็กแล้วก็บางอ่านยากอีกนะครับก็ ฝากขสมกดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วนะครับมีการหยุดงานหยุดเดินรถชั่วคราวของรถเมล์สายสีฟ้านะครับ บี แอล เค เนี่ยเนื่องจากช่างเนี่ยเขาประท้วงนะครับทำให้มีรถวิ่งน้อยนะครับนอกจากนี้ จี พี เอส ของสมขสมกเนี่ยที่เชื่อมกับระบบเนี่ยนะครับก็ใช้งานไม่ได้มาสิบกว่าวันแล้วฝากท่านประธานไปถึงขสมกนะครับแล้วก็กรมขนส่งทางบกคมนาคมดูแลเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับในประเด็นถัดมานะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชุมชนศรีดอนเมืองครับ ตอนนี้เขาเดือดร้อนอย่างมากครับเนื่องจากทางเข้าออกนะครับจากเดิมที่กว้างตอนนี้มีสภาพที่แคบแล้วก็ ขรุขระนะครับทำให้เคลื่อนย้ายนะครับผู้ป่วยผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปดูแลให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายครับท่านประธาน ก็คือระบบฝากไปถึง กระทรวงยุติธรรมครับระบบ ซี ออส นะครับของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ ในการขอพิจารณาคดีออนไลน์หรือคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้มีการปิดระบบนะครับฝากกระทรวงยุติธรรมนะครับประสานงานเพื่ออำนวยความสะดวกความยุติธรรมให้สอดรับกับยุคสมัยแล้วก็นโยบายในการอำนวยความยุติธรรมต้องสะดวกรวดเร็วและทันสมัยขอบพระคุณครับท่านประธาน
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันนางสาวทิศรัตน์ เลาหพล ผู้แทนราษฎร กรุงเทพตัวแทนของชาวบางแคหนองแขมพรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันขอนำเสนอความเดือดร้อนที่ได้รับร้องเรียนมาจากประชาชนในพื้นที่ดังนี้ค่ะ เรื่องแรกไฟส่องสว่างปัญหาโลกแตกที่ชาวบ้านเอื่อม ไฟส่องสว่างในความรับผิดชอบของสำนักโยธากทม ซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ถนนพุทธมณฑลสาย สอง ถึงสาย สาม และถนนบางแวก ยังไม่ได้รับการแก้ไข ดิฉันแจ้งแล้วแจ้งอีกก็เป็นแค่ลมปากค่ะ ส่วนไฟส่องสว่างที่สำนักงานเขตเป็นคนดูแลตัวโคมไฟสำรอง ที่เก็บไว้ซ่อมมีไม่เพียงพอ จะมีสักครั้งไหมในกทมที่ไฟทุกดวงจะติดและนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาของเขตดิฉันนะคะ แต่เป็นเกือบทุกเขตค่ะ จึงขอให้ผู้ว่าราชการและสำนักการโยธากทมเร่งรัดเข้าไปดำเนินการแก้ไขโดยด่วนค่ะ เรื่องที่สอง น้ำเน่าในคลอง ประชาชนร้องเรียนเข้ามากันมาก ตั้งแต่สิงหาจนถึงปัจจุบันในเขตบางแคหนองแขม น้ำในคลองและลำกระโดงไม่ไหลเวียนทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย ทำให้สัตว์น้ำและสวนต่างๆเกิดผลกระทบค่ะเนื่องจากน้ำที่ส่งลงมามีไม่เพียงพอ มีหนำซ้ำประตูระบายน้ำภาษีเจริญ และประตูสมุทรสาคร ไม่เปิดให้ดันน้ำย้อนกลับเข้ามา และยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้ไข ขอให้สำนักการระบายน้ำกทมช่วยมาแก้ไขโดยด่วนค่ะ เรื่องที่สาม ขอให้มีมาตรการป้องกันฝุ่นในช่วงหน้าร้อนที่จะถึงนี้ เนื่องจากในช่วงนี้เปลี่ยนผ่านระหว่างฤดูกระแสลมจะอ่อนแรงลง ทำให้ฝุ่นลอยอยู่บนอากาศเป็นจำนวนมาก เช่น พี เอ็ม สิบ และ พี เอ็ม สอง จุดห้า ขอให้กรมควบคุมมลพิษหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินการมาตรการควบคุมการก่อสร้างการกำจัดขยะและควบคุมมลพิษทางโรงงานต่างๆอย่างเคร่งครัดค่ะ และดิฉันขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนติดตามการพิจารณาร่างพรบอากาศสะอาดในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุพันธ์ ไวยากรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตอำเภอเมืองนนทบุรีพรรคก้าวไกล วันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานเกี่ยวกับความเดือดร้อนและปัญหาที่สำคัญของอำเภอเมืองนนทบุรีหนึ่งเรื่องดังนี้นะครับ เมื่อวันที่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับดูตามภาพเลยนะครับ มีบันไดหนีไฟของคอนโดที่กำลังก่อสร้างนะครับริมถนนรัตนาธิเบศร์ถล่มลงมา ทางผมและเทศบาลนครนนทบุรีก็ได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ทันทีนะครับ แต่ในเรื่องของการตรวจสอบทางเทศบาลเองก็ได้ระงับการก่อสร้างไปเจ็ดวันส่วนทางโครงการก็มีการเยียวยากับผู้เสียหายตามขั้นตอนนะครับมีบ้านเรือนเสียหายสามหลังแต่หลังจากนั้นครับท่านประธานผมต้องการทราบถึงสาเหตุและอุบัติเหตุในครั้งนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรจึงได้ติดต่อไปยังเทศบาลนครนนทบุรีก็ยังไม่ได้รับการแจ้งจึงได้ประสานงานไปยัง สภาวิศวกรสภาวิศวกรแห่งประเทศไทยและวิศวกรรมสถานทั้งสองหน่วยงานนี้แจ้งผมกลับมาว่าไม่ได้รับการติดต่อให้เข้าไปตรวจสอบในอุบัติเหตุครั้งนี้ผมจึงย้อนกลับไปเช็คที่ เทศบาลนครนนทบุรีกลับพบว่าเทศบาลนครนนทบุรีเข้าไปตรวจสอบกับสมาคมวิศวกรโครงสร้างไทย ซึ่งท่านประธานครับพอผมเช็คแล้ว ที่ตั้งของสมาคมวิศวกรโครงสร้างไทย ถ้าดูตามรูปก็คืออยู่ข้างกับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ สถานที่ไม่ชัดเจนนะครับแต่มีเบอร์โทรไม่เป็นไรครับท่านประธานผมโทรไปมากกว่าสิบสายก็ไม่มีคนรับ หลังจากนั้นก็โทรไปอีกหลายวันก็ไม่มีคนรับเหมือนกันผมก็เลยไม่แน่ใจว่าช่องทางที่เทศบาลนครนนทบุรีติดต่อกับหน่วยงานนี้ทางช่องทางไหนผมกังวลเรื่องนี้มากครับท่านประธานเพราะว่าผมเองก็เป็นสมาชิกของสภาวิศวกรเหมือนกันจึงอยากเรียนท่านประธาน ไปถึงสามหน่วยงานก็คือเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ ว่าทำไมไม่เอาหน่วยงานที่มีมาตรฐานและได้รับความเชื่อถืออย่างสภาวิศวกรหรือวิศวกรรมสถานเข้าไปตรวจสอบสองหน่วยงานที่สองก็คือสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยใครเป็นผู้รับรองและอนุญาตสมาคมเหล่านี้ครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมคลิตปานเนียมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีสามประเด็นเร่งด่วนนะครับที่ต้องขอหารือท่านประธานครับประเด็นแรกครับพื้นที่หาดทรายทองครับจากงบประมาณตามแผนปฏิบัติงานห้าปีของกรมเจ้าท่านะครับขอสไลด์ด้วยครับ มีงบประมาณนะครับเพื่อรื้อหาดทรายทองทิ้งนะครับซึ่งเดิมทีนะครับสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยงบบูรณาการ งบบูรณาการจังหวัดสมัยผู้ว่า ซี อี โอ ครับ ที่กรมเจ้าท่าเองมอบอำนาจให้กับผู้ว่าดำเนินการวันนี้ครับพื้นที่หาดทรายทองสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงนะครับตามเจตจำนงในการสร้างและในทางกฎหมายต้องตีความว่ากรมเจ้าท่ายังมีอำนาจกำกับดูแลอยู่หรือไม่เมื่อพื้นที่ดังกล่าวนะครับ สิ้นสุดทางน้ำแล้วผมได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อท่านประธานสภานะครับผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมเพื่อยื่นร้องทุกข์นะครับและยื่นร้องทุกข์ต่อประธานกรรมาธิการคมนาคมแล้วหากใช้งบประมาณของรัฐนะครับเดี๋ยวก็สร้างเดี๋ยวก็รื้ออยู่อย่างนี้ ราษฎรชาวตากเดือดร้อนครับและต้องการที่จะใช้ประโยชน์ในพื้นที่นี้ต่อไปครับประเด็นถัดมาครับท่านประธาน ประชาชนชาวจังหวัดตากได้ยื่นหนังสือต่อประธานกรรมาธิการที่ดินและสิ่งแวดล้อม เพื่อขอให้ตรวจสอบการอนุญาตประทานบัตรประเภทเหมืองหินนะครับบริเวณหมู่ที่แปดตำบลแม่ท้อซึ่งเป็นการอนุญาตให้สัมปทานที่ล้าหลังนะครับเพราะพื้นที่ดังกล่าวครับเป็นป่าต้นน้ำชั้น เอ เป็นพื้นที่ติดกับอุทยานแห่งชาติลานสางและอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชและยังเป็นป่าต้นน้ำที่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ใช้หล่อเลี้ยงผู้คนมากกว่าสี่ตำบลนะครับและน้ำจากที่นี่ครับจะไหลลงสู่แม่น้ำปิงส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหากได้ยินข้อหารือของผมต่อท่านประธานในวันนี้นะครับขอให้พิจารณาใช้มติครม.ยกเลิก การอนุญาตประทานบัตรนี้โดยเร็วครับประชาชนสนับสนุนร่างพรบอากาศสะอาดและไม่อยากตกอยู่ในสภาวะกลุ่มเสี่ยงต่อโรคระบบ ระบบทางเดินหายใจต่อไปครับประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานหลังน้ำท่วมอำเภอสามเงาจังหวัดตากโครงสร้างพื้นฐานเสียหายอย่างมากครับงบประมาณท้องถิ่นไม่เพียงพอ ฝากรัฐบาลนะครับประสานงานนะครับอุดหนุนงบประมาณเพื่อซ่อมแซมโดยการด่วนนะครับโดยเฉพาะถนนหนทางและสะพานที่ขาดขอบคุณครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับผมวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนเขตหนึ่งอำเภอเมืองอำเภอแม่ทาและอำเภอบ้านธิจากพรรคก้าวไกลครับขอสไลด์นะครับ ผมมีเรื่องหารือท่านประธานอยู่สามเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งครับติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามหกครับเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างทางแยกทางรถไฟตำบลเหมืองง่าไปยังซุปเปอร์ไฮเวย์ เส้นทางดังกล่าวครับสัญญาก่อสร้างหมด อายุสัญญามาเป็นเวลานานแล้วนะครับจึงอยากให้แขวงทางหลวงจังหวัดลำพูนครับเร่งติดตามความคืบหน้าของโครงการดังกล่าวด้วยนะครับ เรื่องที่สองครับ เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สามสามครับ เส้นทางดังกล่าวครับช่วงกิโลเมตรที่สิบแปดถึงยี่สิบสองครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับจากสถิติ การเกิดอุบัติเหตุของสภ.ทากาศนะครับจะพบว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาช่วงเย็นจนถึงเวลากลางคืนครับจึงอยากให้แขวงทางหลวงจังหวัดลำพูนครับ มาติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางดังกล่าวครับและเรื่องสุดท้ายนะครับท่านประธาน จากการลงพื้นที่ร่วมกับคุณวีระเดชผู้พิสิทธิ์ที่ตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ ผู้ปกครองได้แจ้งกับทางผมนะครับว่าตอนนี้ลูกหลานของเขาครับอายุแค่เพียงสิบขวบครับกลับกลายเป็นผู้เสพยาเสพติดไปแล้วนะครับแรกๆครับผู้ค้ายาครับจะให้น้องๆได้เสพยาฟรีครับ เมื่อเริ่มเสพยาเสพติดติดแล้วจะให้ขายเม็ดละยี่สิบบาทครับ ถ้าน้องๆคนไหนไม่มีเงินที่จะซื้อครับผู้ค้าก็จะให้เป็นเด็กส่งยาแทนครับ เรื่องนี้นะครับผมจึงอยากจะฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ เรื่องปัญหาดังกล่าวนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนนะครับ ในช่วงวันเด็กที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ของขวัญให้กับน้องๆทุกคนแล้วนะครับ ทางผู้ปกครองเองก็อยากได้ของขวัญนี้เช่นเดียวกันครับ ของขวัญที่ผู้ปกครองอยากได้ท่านเรียบง่ายมากครับ ก็คือคืนน้องๆที่หลงผิดเข้าสู่อ้อมกอดของผู้ปกครองอีกครั้งครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายบุญเลิศแสงพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานสองเรื่องครับ ครับ ครับเรื่องที่หนึ่งครับปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงในเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์ท่านประธานครับปัญหานี้เป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนานส่งผลกระทบต่อวิถีประจำวันของชาวบ้านอำเภอพระสมุทรเจดีย์อย่างมาก น้ำทะเลหนุนท่วมถนนหลายเส้นทางเช่นถนนคลองสวนบ้านล่างถนนคลองสวนประชาอุทิศ ถนนซอยกระทิงแดงและโดยเฉพาะถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลตั้งแต่สามแยกพระสมุทรเจดีย์ไปจนถึงปากซอยวัดแหลมฟ้าผ่ามีปริมาณน้ำท่วมทั้งถนนระยะเวลาระยะทางสาม สามกิโลโดยบางจุดมีน้ำท่วมสูง แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนตามภาพเลยนะครับ ทางเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่าโดยนายเฉลิมพลสิทธิพันธ์นายกเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่าต้องลงพื้นที่ ช่วยเหลือบริการประชาชนเป็นประจำสภาพรถที่เห็นนะครับอันนี้คือการผุพังของ น้ำทะเลนะครับแล้วก็โดยจำนวนมากเลยนะครับ ปัญหาน้ำท่วมยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ พ่อค้าแม่ค้าต้องหยุดร้านลูกลูกจ้างคนขายขาดรายได้ส่งสร้างผลกระทบเป็นห่วงโซ่ ท่านประธานดูรูปครับ เนี่ยครับหลายรูปเลยพ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่านประธานครับและนี่คืองานโรงเรียนวันเด็กที่ผ่านมานะครับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องมา ดูการแสดงของลูกๆแต่ต้องมานั่ง นั่งดูน้ำแทนนะครับฝ่าน้ำจะลดฝ่ารอลูกที่จะ ได้มีการแสดงเด็กๆบุตรหลานของท่านนะครับได้มีการ ฝึกซ้อมเพื่อวันนี้นะครับคงจะเป็นสิ่งที่เด็กๆอยากได้มากกว่าคำขวัญวันเด็กนะครับก็ฝากหน่วยงานที่เที่เกี่ยวข้องนะครับรบกวนนะครับช่วย ประสานงานแล้วก็ดำเนินการด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันทิศนาชุนวานสสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขตสองดิฉันอยากขอปรึกษาหารือกับท่านประธานค่ะถึงปัญหาการไล่รื้อถอนที่อยู่อาศัยของประชาชนและชาวบ้านในชุมชนหลังวัดปทุมวนารามวรราชวริหารค่ะโดยผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวนะคะคือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะที่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีไล่รื้อถอนดังกล่าวเป็นเวลาหลายปีค่ะและในหลายคดีนั้นได้ผ่านศาลชั้นฎีกาและมีคำพิพากษาสูงสุดไปเกือบทั้งหมดแล้วค่ะท่านประธานแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาดิฉันได้เดินทางไปสังเกตการการพิจารณาคดีของชาวบ้านที่ถูกทนายความผู้รับมอบอำนาจจากสำนักงานทรัพย์สินฟ้องร้องซึ่งในขั้นตอนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ยังคงประสบปัญหากับการหาที่อยู่อาศัยใหม่และการย้ายออกจากพื้นที่ส่งผลกระทบให้ไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งศาลได้ค่ะเนื่องด้วยการขาดการเข้าถึงและเยียวยาจากหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาชุมชนหรือพอช.ค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ได้รับมอบหมายจากมติของครม.ให้มีหน้าที่ช่วยเหลือจัดหาที่อยู่อาศัยแก่กลุ่มชาวบ้านดังกล่าวค่ะความล่าช้าและความไม่ใส่ใจที่เกิดขึ้นจากหน่วยงานรัฐที่ต้องให้ความช่วยเหลือส่งผลให้ชาวบ้านกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตามหมายศาลและนำตัวไปจำคุกจนกว่าจะยอมย้ายออกจากพื้นที่ตามคำสั่งศาลค่ะหลายคนต้องใช้เงินที่มีอยู่ไม่มากหาเช้ากินค่ำนะคะท่านประธานไปเพื่อประกันตัวเองออกมานะคะในราคา สองพัน บาทนะคะเพื่อหาทางเจรจากับสำนักงานทรัพย์สินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจากที่ดิฉันได้มอบหมายให้ผู้ติดตามลงไปให้ความช่วยเหลือพบว่าสำนักงานทรัพย์สินไม่แม้แต่จะยอมออกหมายเลขรับหนังสือขอเจรจาให้ชาวบ้านที่ส่งหนังสือไปด้วยซ้ำค่ะสไลด์ที่สองค่ะชาวบ้านในวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเป็นเพียงเคสแรกและจะมีอีกหลายสิบเคสตามมาตามที่ดิฉันได้ฟังคำพิพากษาของศาลท่านมีแนวคำพิพากษาที่จะให้โอกาสขยายระยะเวลาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจึงถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนอย่างมากและมีอีกสิบคนหลายสิบคนที่ต้องประสบปัญหาเดียวกันหากไม่ได้รับการแก้ไขและช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีในวันจันทร์นี้ชาวบ้านผู้เดือดร้อนเหล่านี้และไม่ได้มีญาติพี่น้องที่อื่นๆไม่สามารถย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันได้ พวกเขาหลายคนอาศัยอยู่ในที่ดินเหล่านี้ตั้งแต่บรรพบุรุษและไม่มีเงินทุนหรือโอกาสที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นตั้งแต่เกิดจนตายหลายคนรู้จักแต่พื้นที่ดินนี้และอยู่ที่นี่พวกเขาหมดหลังพิงในการหาที่อยู่อาศัยอื่นแล้วค่ะท่านประธานนี่ยังไม่รวมถึงปัจจัยสภาวะเศรษฐกิจที่สภาวะข้าวยากหมากแพงเช่นนี้นับตั้งแต่วันที่ดิฉันได้พูดอยู่และวันนี้นับถอยหลังไปเรื่อยๆดิฉันขอนำเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขอให้ช่วยติดตามต่อกรณีที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนเร็วที่สุดค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ